สังเกตไหมครับ ไฟล่อตัวเนี้ย เอ่อมันไม่ มันไม่ ดับนะ ขนาดปิดตรงนี้ ไฟล่อนะดับนะ แต่ว่าไฟล่อดับ แต่ไอตัวไฟ spark เนี่ยค้างอยู่อย่างเงี้ย นะครับ ค้างอยู่อย่างเงี้ย
ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ในคลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ก็ คือ เขาพยายามแก้ด้วยตัวเองนะครับ แต่นี้ว่า ปัญหาก็เกิดนะครับ หุงข้าวก็ไหม้นะครับ สาเหตุนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัว spark นี่นะครับ ติดไฟเลยนะครับ ติดไฟเลยนะครับ คือ spark ค้างเลยนะครับ คือ ระบบรั่วด้านในนะครับ อันนี้คือเวลาหุงปกตินะครับ หุงนะครับ spark ไม่ได้ครับ สายขาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ spark ก็ค้างด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไฟก็ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นักนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการซ่อมนะครับ ให้ spark ใช้ได้ไม่ให้ค้างแบบนี้นะครับ แล้วก็พ่นสีระบบสีนะครับ ทั้งหมดนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ ก็จะได้ใช้งานได้นะครับ เพราะว่า มีปัญหาคือใช้แล้ว ข้าวไหม้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแก้ให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เจออาการแล้วครับนี่ครับ ปิดหมดแล้วนะครับ ก็ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สมีปัญหานะครับ เรายินดีซ่อมทุกอาการให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่ซ่อมเสร็จนะครับ ทุกอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น spark ไม่ติดไฟค้างอย่างนี้ไฟร่อไม่ติดนะครับ แล้วก็ไฟออกมาเป็นเปลวสีส้มนะครับ แล้วก็ไฟรั่วแล้วตรงนี้นะครับ หรือออกมาไฟหรี่เลย ทุกอาการเราซ่อมให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวชมคลิปนะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับ ที่ลูกค้าจากปราจีนบุรีนะครับ ก็แต่ที่ที่ดูไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว ตอนนั้นนะที่ที่ติดพอเราตัดลงใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะค้างตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟค้างแล้วนะครับ ไม่มีไฟค้างแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้เปลี่ยนข้างในนี้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟก็ไม่ลุกแล้วนะครับ ก็หุงได้ปกติ ไฟก็สวยแล้วนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เวลาตัดปุ๊บไฟล่อก็ยังใช้ได้อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้านะครับ ชมคลิปนี้นะครับ หม้อหุงข้าวใช้แก๊สมีปัญหานะครับ ถ้าแก้ไม่ได้หรือไปช่างช่างที่ไหน แก้ไม่ได้ก็ส่งมาที่ร้านตลาดแก๊สเลยนะครับ เรายินดีซ่อมทุกอาการให้ท่านเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ประกอบเปลี่ยนตัว ตัวตัวตูดหม้ออีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งกลับแล้วนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สมีปัญหาก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดแก๊สนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างทาง Facebook ทางไลน์ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ชอบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ